เขาบอกว่า จงหาจำนวนวิธีที่ใช้ในการแจกแจงของ 12 ชิ้นที่เหมือนกัน เพื่อให้เด็ก 3 คน โดยที่ไม่มีใครได้ของเกิน 5 ชิ้น แล้วก็ฟังโดยใช้วิธีการฟังก์ชันเกาะกำเนิดนะคะ เราก็จะจากโจทย์เขาบอกว่ามีของ 12 ชิ้น แล้วก็แบ่งให้เด็ก แจกให้เด็ก 3 คนนะคะ โดยที่ไม่มีใครได้ของเกิน 5 ชิ้น โดยใช้ฟังก์ชันเกาะกำเนิดเขาบอกว่าแจกให้เด็ก 3 คนก็เป็น x 1 x 2 x 3อันนี้แทนด้วยเด็ก 3 คน x 2 x 3เนี่ยก็คือจำนวนของที่แต่ละคนได้กันนะคะ แต่ละคน ได้ไป x 1ก็จะแทนจำนวน ของที่เด็กคนแรกได้ไป ต่อมา x 2 x 2ให้ x 1แทนจำนวนของที่ เด็กคนที่ 1ได้ไป แล้วก็ x 2เนี่ย แทนจำนวน ของ ที่เด็กคนที่ 2ได้ไป และสุดท้าย x 3แทนจำนวน ของ ที่เด็กคนที่ 2หรือคนที่ 3ต่างหาก ได้ไปนะคะ ซึ่งจากที่เขาบอกว่าของเนี่ยมีทั้งหมด 12 ชิ้น แสดงว่า จากของ 12 ชิ้น แสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่า x 1บวก x 2บวก x 3จะต้องเท่ากับ 12 ใช่ไหมคะ ต่อมาเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องได้ของไปไม่เกิน 5 ชิ้น แสดงว่า x 1จะต้องน้อยกว่า 5 ไม่เกินแสดงว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม และ x 2ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 และสุดท้าย x 3ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ไม่เกินคือ 5 ชิ้น ต่อมาจากที่เราได้มาแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาพิจารณาโดยจากที่เราได้ว่า x 1บวก x 2บวก x 3เนี่ยเท่ากับ 12 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ฟังก์ชันว่า ได้เป็นฟังก์ชันว่า 1บวก x x 2บวก x 3บวก x กำลัง4ยกกำลัง3อันนี้เนี่ยได้มาจาก x 1 x 2 x 3นะคะ ต่อมา เราก็จะได้เป็น รูปของเศษส่วน1ลบ5 1ลบ x ยกกำลัง5ส่วนด้วย1ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง3เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็น ก็เศษส่วนก็คือยกกำลังลบ1ใช่ไหมคะก็กลายเป็น1ลบ x ยกกำลัง5ส่วนด้วย3อันนี้เป็นด้านบนใช่ไหม คูณด้วย1ลบ x เรา แจกแจง3ลงไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังลบ3เมื่อเป็น x กำลังลบ3แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะจัดให้อยู่ในรูปของ1ลบ มันเป็นยกกำลังลบ3 3x ใช่ไหมคะเราก็จะได้เป็น ตัวนี้เนี่ย เราก็จะจัดมาได้เป็น 3x ยกกำลัง5บวก 3x ยกกำลัง10ลบ x ยกกำลัง15ใช่ค่ะเราก็จะ1ลบ x ยกกำลัง5เนี่ย3วงเล็บคูณกัน แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยก็จะได้เป็น k เท่ากับ0 infinity k ลบ2ส่วน2ไปที่ x ยกกำลัง k แบบนี้นะเมื่อเราได้แบบนี้เนี่ยเราจะต้องหาค่า x เราจะต้องหา x โดย เราต้องหาค่า x โดยจากที่เราได้ จาก1ลบ 3x ยกกำลัง5บวก 3x ยกกำลัง10ลบ x ยกกำลัง15เมื่อ เราจะเห็นว่า3 1ลบ 3x ยกกำลัง5ใช่ไหมตัวนี้มันคือ 3x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5ใช่ไหม ไม่ใช่ เราต้องให้5ได้ ยกกำลังสองใช่ไหมคะลบ x ยกกำลัง15เมื่อได้แบบนี้แล้วเนี่ย จะได้ ฐานเหมือนกันเอา x ยกกำลังมาบวกกันก็เป็น1ลบ 3x ยกกำลัง5ทั้งหมดส่วนด้วย1บวก2ใช่ไหมคะ ลบ x ยกกำลัง15เราก็จะได้เป็น1ลบ 3x ยกกำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ15ลบ x ยกกำลัง15เราจะได้เป็น1ลบ 3x ยกกำลัง15ลบ x ยกกำลัง15แบบนี้ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องนำไปคิดต่อนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้ว